มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมชีวิตดีๆของอดีตนางเอกดัง หลังแต่งงานย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับครอบครัว อย่างอุ้มสิริยากรนั่นเองค่ะ สำหรับอุ้มสิริยากรภุกเวช เธอเป็นอดีตนางเอกดัง มีผลงานเด่นๆมากมาย เช่นละครเรื่อง สามใบไม่เถา อาญารัก ลูกทาส สีแผ่นดินหลังจากที่เธอแต่งงานกับคริสโตเฟอร์มาควอตครูชาวอเมริกัน ที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสัน ย่านปทุมวัน เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และมีครอบครัวที่น่ารัก พร้อมกับมีลูกสาวอีกสองคน คือน้องเมตตาวัยสิบขวบ และน้องอนีคาวัยห้าขวบ เป็นเวลานับสิบกว่าปีแล้วที่เธอย้ายไปอยู่ที่นั่น แต่แฟนคลับก็ยังจดจำเธอได้เป็นอย่างดี ล่าสุด เธอได้ออกมาโพสต์ภาพใบหน้าสดใส พร้อมกับรอยยิ้มของตัวเอง โดยปราศจากเครื่องสำอาง และมีแคปชั่นว่า อยากบอกผู้หญิงทุกคนว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติ โอบรับผมที่เปลี่ยนสี ผิวที่มีริ้วรอย รักในร่างกายนี้ แล้วเราจะมีรักให้เพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ ปลอ ไม่ใช่วันเกิดนะคะ อยากบอกเฉยๆ เกิด สิบสาม มิถุนาค่ะงานนี้ทำเอารุ่นพี่อย่างนกจริยาแอนโฟเน่ คอมเมนต์เห็นด้วยอย่างยิ่งว่า ผู้หญิงสวยทุกคนในแบบของตัวเอง เสน่ห์คือตรงนั้นจริงๆ ยิ้มให้เป็นสุขกับพลังความเป็นผู้หญิง แล้วอุ้มก็ตอบกลับว่า จริงมากๆเลยค่ะ พี่นกคนสวยของน้องๆ และก่อนหน้านี้เธอยังออกมาเคลียร์ดราม่ามีปัญหาเรื่องเงินหลังนั่งขายของที่สหรัฐอเมริกาโดยอุ้มสิริยากรได้เผยภาพขณะที่ออกบูธขายของงานฝีมือ ซึ่งเป็นต่างหูแฮนด์เมดหลากหลายสีสัน พร้อมเขียนเล่าประสบการณ์ของการขายของครั้งนี้ว่า ไปออกบูธขายของมาอีกงาน เหนื่อยจัง แต่ก็เป็นการเรียนรู้ที่สำคัญ เพราะแบรนด์เรายังใหม่มาก และนี่เป็นงานที่ไกลตัวขึ้นมาอีกนิดไม่ใช่แค่งานโรงเรียนลูก ได้เห็นว่าคนเดินถนนทั่วไป เขาสนใจของแบบไหน ใครเป็นลูกค้าเราบ้าง และที่สำคัญ คือกว่าจะได้เงินแต่ละสิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญ นี่มันยากมาก บอกลูกๆว่า ถึงจะไม่ได้เงินเยอะมากอะไร แต่แม่ได้เรียนรู้นะลูก และที่สำคัญ ดีกว่านั่งงอมืองอเท้าอยู่กับบ้าน ลูกพยักหน้ากันหงึกงัก ตกกลางคืนเมตตาถามว่า คืนนี้หนูนวดให้ไหมคะ เท่านี้ก็หายเหนื่อยแล้วลูกเอ๋ย และยังได้ออกมาเคลียร์ดราม่าหลังถูกเมาส์สนั่นว่ามีปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่าถึงได้ผันตัวมาขายของด้วยการแก้ไขแคปชั่นประกอบโพสต์ดังกล่าวที่ไปออกบูธขายของมีช่วงหนึ่งที่ระบุว่าที่สำคัญคือกว่าจะได้เงินนี่มันยากมากบอกลูกๆว่าเรื่องเงินก็สำคัญแต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดแต่ก็ขายได้เป็นหมื่นๆอยู่นะและยังมีปลอต่อท้ายดังนี้ปลอที่ไปขายนี่ไม่ได้มีความเดือดร้อนเรื่องเงินทองอะไรเลยนะคะสามีเลี้ยงสบายดีอยู่แล้วแต่อยากหาอะไรทำสนุกสนุกแล้วได้เป็นตัวอย่างให้ลูกๆไปในตัวว่าการทำงานมันมีความสำคัญนะคะ เรียกว่าออกมาเคลียร์ดราม่าแบบชัดๆยืนยันไม่มีปัญหาเรื่องเงินสามีเลี้ยงสบายอยู่แล้วแต่อยากหาอะไรทำสนุกๆก็เท่านั้นและตอนนี้ชีวิตของเธอก็ดูแฮปปี้มีความสุขมีลูกๆและสามีที่น่ารักเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสุดๆไปเลยค่ะในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ